สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมไมค์วสันต์พบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 2 นะครับเนื้อเรื่องก็กำลังจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆบางคนหาคลิปตอนต่อไปไม่เจอนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ช่วยสนับสนุนช่องไมค์วสันต์โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆจนถึงภาค 4 นะครับลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับอยู่เฮ้าข้าคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับเจ้าดีแล้วละที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้า เมื่อเป็นเช่นนี้ปรากฏว่าถังหยาและเปยเปยก็ได้ยินเกี่ยวกับการต่อสู้ของหัวอยู่เฮ้ากับอูเฟิงเมื่อวานนี้เนื่องจากเขาไม่ได้ออกไปขายปลาย่างพวกเขาเลยสันนิษฐานว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากทั้งสองครุ่นคิดเรื่องนี้สักพักพวกเขาก็ตระหนักว่ามันเป็นเวลาอาหารค่ำดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจตรงไปที่โรงอาหารและลองเสี่ยงโชคดูทันเวลาที่พวกเขาได้พบกับหัวอยู่เฮ้าและหวังตงซึ่งเพิ่งทานอาหารเสร็จหัวอยู่เฮ้ากล่าวว่าอาจารย์เสี่ยวหยาพี่ชายข้าขอโทษแต่ข้าต้องไปที่พื้นที่ทดสอบของคณะวิศวกรรมวิญญาณเพื่อฝึกฝนต่อไปข้าไม่มีเวลาอธิบายทุกอย่างกับพวกท่านในตอนนี้พวกท่านสามารถถามหวังตงเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้ได้เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทันทีที่เขาพูดจบเขาก็รีบเดินจากไปก้าวแรกของการเดินทางมักจะเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดและเขาไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้กับการฝึกฝนในคณะวิศวกรรมวิญญาณดังนั้นเขาจึงต้องใช้เวลาให้คุ้มค่ามากที่สุด ถังหยาที่น่าสงสัยถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับหัวอยู่เฮ้า หวังตงหัวเราะพูดว่าเขาเป็นคนบ้าแต่เขาบอกว่าเขาเป็นคนบ้าที่น่ารักเมื่อเขาฝึกฝนเขามีความกระตือรือร้นมากจนเขาไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไปหวังตงอธิบายประเด็นของเมื่อวานนี้รวมถึงเรื่องที่หัวอยู่เฮ้ากลายเป็นศิษย์คนสุดท้ายของฟ่านหยูให้ถังหยาและเป่ยเป่ยฟังอย่างไรก็ตามเขาตัดสินใจที่จะเก็บเรื่องที่หัวอยู่เฮ้ากลายเป็นศิษย์หลักของคณะวิศวกรรมวิญญาณเป็นความลับเพื่อไม่ให้เขาพิจารณาท้ายที่สุดคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้สามารถถอนการปฏิบัติต่อศิษย์หลักชั่วคราวของเขาได้ทันทีหากโรงเรียนทราบหลังจากที่พวกเขาฟังหวังตงเสร็จถังหยาและเป่ยเป่ยก็มองไปที่กันและกันเป่ยเป่ยยิ้มอย่างขมขื่นว่าข้าไม่คิดว่าการฝึกฝนหนักตลอดหลายปีของเราจะไม่เท่ากับ3 เดือนของน้องชายของเราด้วยซ้ำดูเหมือนว่าอาจารย์ฟ่านหยูจะได้รับเขาเข้าเป็นศิษย์แล้วเสี่ยวหยาบางทีความรับผิดชอบในการฟื้นฟูสำนักของเราอาจตกอยู่บนไหล่ของศิษย์น้องของเรา ถังหยาพยักหน้าอย่างโล่งอกไม่เป็นไรข้าไม่ได้มีความสามารถในการสร้างเครื่องมือวิญญาณตั้งแต่แรกดังนั้นข้าจึงไม่สามารถทำอะไรได้มากนักแม้ว่าข้าจะทำต่อไปก็ตามจะดีกว่าถ้าข้ามุ่งเน้นไปที่อาวุธลับแบบดั้งเดิมของสำนักถังของเราหวังตงถามด้วยสีหน้างงงวยว่าพี่ชายเปยอาจารย์เสี่ยวหยาท่านสองคนกำลังพูดถึงอะไร เปยเปยกล่าวว่าทั้งการเพิ่มขึ้นและการล่มสลายของสำนักถังของเราเป็นเพราะอาวุธลับของเรานับตั้งแต่การพัฒนาเครื่องมือวิญญาณเริ่มต้นในทางกลับกันสำนักถังของเราก็เริ่มลดลงเพราะเหตุนี้เราจึงต้องสูญเสียรายได้ไปมากมายหลังจากที่จบถังหยาและข้าก็ตระหนักว่าโอกาสเดียวที่เราต้องฟื้นฟูสำนักถังคือการหลอมรวมอาวุธลับของเราเข้ากับเครื่องมือวิญญาณที่ทันสมัยด้วยเหตุนี้เราทั้งคู่จึงเข้าสู่คณะวิศวกรรมวิญญาณอย่างไรก็ตามข้าเป็นศิษย์หลักของคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้ในขณะที่ชั้นเรียนของข้าในคณะวิศวกรรมวิญญาณเป็นวิชาเลือกทั้งหมดตอนนี้ข้าเป็นเพียงวิศวกรรมวิญญาณชั้นที่หนึ่งเสี่ยวหยาสามารถใช้เวลาอยู่ที่นั่นได้มากขึ้นแต่บุคลิกของเธอทำให้มันยากสำหรับเธอที่จะโฟกัสในขณะที่เธอกำลังศึกษาและค้นคว้าตอนนี้เธอเป็นเพียงวิศวกรรมวิญญาณชั้นที่สอง ถังหยาแทรกขึ้นว่าแต่อาจารย์ฟ้านหยูแตกต่างออกไปอาจารย์ฟ้านหยูเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของคณะวิศวกรรมวิญญาณเนื่องจากเขาเป็นหนึ่งในวิศวกรรมวิญญาณชั้นที่8มีระดับนี้เพียงไม่กี่คนในทวีปนี้เขาเป็นอันดับ2รองจากผู้อำนวยการ2คนของคณะวิศวกรรมวิญญาณและเขาได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นบุคคลเดียวในประวัติศาสตร์ทั้งหมดของโรงเรียนของเราที่สามารถเป็นวิศวกรรมวิญญาณชั้นที่9ได้เขายังเป็นผู้สมัครคนปัจจุบันที่จะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโดยพื้นฐานแล้วถ้าเจ้าสามารถเป็นศิษย์ของเขาได้เจ้าจะได้เข้าสู่ลานด้านในของวิศวกรรมวิญญาณไม่เพียงแต่เจ้าจะได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดแล้วเจ้ายังจะได้รับการสนับสนุนอย่างรอบด้านจากคณะวิศวกรรมวิญญาณอีกด้วยหัวอยู่เฮามีความสามารถอย่างแท้จริงเขาทำบางสิ่งที่เราใฝ่ฝันโดยไม่เจตนาใช่ไหมเปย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 พยักหน้าเล็กน้อยพูดว่าถึงแม้ศิษย์น้องของเราจะไม่ได้อยู่ในโรงเรียนมานานเท่าไหร่แต่เขาก็เป็นคนใจเย็นและฝึกฝนหนักกว่าเพื่อนๆบุคลิกของเขาเป็นคนอบอุ่นแต่ดื้อรั้นในขณะที่วงแหวนวิญญาณดวงแรกของเขามีอายุเพียง10 ปีอย่างไรก็ตามหากเขาสามารถพัฒนาอย่างเต็มที่ในคณะวิศวกรรมวิญญาณเขาจะมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูสำนักถังของเราอย่างแน่นอนถังหยาพูดขึ้นว่าสำนักถังได้ล่มสลายไปแล้วในรุ่นของเราถ้ามันไม่พัฒนาต่อไปมันอาจจะจบลงจริงๆถ้าเป็นเช่นนั้นเราจะเผชิญหน้ากับบรรพบุรุษของเราได้อย่างไรหวังตงเนื่องจากหัวอยู่เฮ้าไปที่คณะวิศวกรรมวิญญาณในคืนนี้เจ้าควรติดตามข้าและเริ่มเรียนเทคนิคลับของสำนักถังของเราเมื่อข้าสอนเจ้าถึงหลักสูตรสำคัญและเทคนิคการฝึกฝนอาวุธลับของเราในวันพรุ่งนี้การศึกษาของเจ้าจะดีขึ้นอย่างมาก หวังตงมองไปที่ถังหยาและเปยเปยด้วยสีหน้าทำอะไรไม่ถูกเขาคิดในใจว่าข้าไม่ใช่ผึ้งตัวน้อยที่ฝึกฝนหนักเท่าหัวอยู่เฮ้าข้าถูกบังคับให้ฝึกฝนหนักเมื่อเขารู้ว่าเขาถูกลากเข้าสู่การฝึกฝนในชั่วข้ามคืนกับหัวอยู่เฮ้าโดยไม่ได้นอนเขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างขมขื่น วันรุ่งขึ้นอาจารย์ของคณะวิญญายุทธการต่อสู้ได้รับแจ้งว่านักเรียนชั้นปีที่1ใต้หัวบินจูลู่หางซูเถียนและอูเฟิงจะถูกย้ายไปที่ห้องที่2เพื่อศึกษาต่อไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาได้ยื่นอุทธรณ์หลายครั้งอย่างไรก็ตามโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ยังคงเป็นโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ทุกคนจะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันในขณะที่เรียนที่นี่โดยไม่คำนึงถึงตัวตนของใคร โรงเรียนจะเคารพการตัดสินใจของอาจารย์เป็นอันดับแรกและสำคัญที่สุดไม่ต้องพูดว่าอาจารย์หวังหยานอธิบายสถานการณ์อย่างไรนักเรียน 2-3 คนถูกไล่ออกจากห้องที่หนึ่งแต่พวกเขายังคงอยู่ในโรงเรียนนอกจากนี้ศิษย์หลักเหล่านี้ยังคงหยิ่งผยองเนื่องจากพรสวรรค์ที่โดดเด่นของพวกเขาดังนั้นการทนทุกข์กับความพ่ายแพ้เช่นนี้จึงไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเลวร้ายหลังจากเหตุการณ์นี้บรรยากาศภายในห้องเรียนที่หนึ่งเปลี่ยนไปมากจากบรรยากาศที่ค่อนข้างกระวนกระวายใจแม้ว่าพวกเขาจะไม่สะทกสะท้านเมื่อเห็นโจยี่แต่ก็ไม่มีใครกล้าฝ่าฝืนสิ่งที่เธอพูดเมื่อเขาเห็นสิ่งนี้อาจารย์หวังไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเคารพเธอหลังจากความสับสนวุ่นวายเช่นนั้นบรรยากาศการเรียนรู้ในห้องเรียนที่หนึ่งได้เปลี่ยนไปเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นในทุกชั้นเรียนที่เขาสอนในทันทีชีวิตของนักเรียนส่วนใหญ่ในโรงเรียนเริ่มสงบลงมากหลังจากนี้แต่สิ่งนี้เป็นจริงสำหรับนักเรียนส่วนใหญ่เท่านั้นสำหรับผึ้งน้อยที่ขยันขันแข็งเช่นหัวอยู่เฮ้าชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความแข็งแรงทุกวันโดยธรรมชาติแล้วมีเพียงตัวเขาเองเท่านั้นที่รู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยความกระปรี้กระเปร่าในความคิดของหวังตงเขาเป็นคนที่ทำจากเหล็กทันทีที่เขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเพื่อฝึกฝนเนตรปีศาจสีม่วงของเขามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของวันที่เข้มข้นและเติมเต็มอีกวันหนึ่งสำหรับหัวเยียวเฮาการเรียนของเขาในคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้ในระหว่างวันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เขาทำในระหว่างวันเพราะเขาต้องใช้เพียงสมองอย่างเดียวเท่านั้นภายใต้การแนะนำของอาจารย์เขาได้เรียนรู้กลวิธีเทคนิคการฝึกฝนเทคนิคการผสมผสานและสิ่งอื่นๆอีกมากมายที่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณใช้เขาไม่ปล่อยให้เวลาว่างที่มีในช่วงบ่ายเสียเปล่าด้วยซ้ำทันทีที่เขาทานอาหารกลางวันเสร็จเขาก็ลากหวังตงไปฝึกฝนกับเขาเป็นระยะเวลาหนึ่งสิ่งนี้ไม่เพียงเพิ่มพลังงานให้เขาในช่วงบ่ายแต่ยังปรับปรุงการฝึกฝนของเขาอีกด้วยสิ่งนี้ทำให้หวังตงรู้สึกว่าการค้นคว้าเรื่องพลังเฮ้าตงควบคู่ไปกับหัวอยู่เฮ้านั้นเป็นความผิดพลาดเขาไม่จำเป็นต้องจำเวลาที่จะฝึกฝนเพราะเมื่อถึงเวลาหัวอยู่เฮ้าจะลากเขาไปเพื่อเริ่มการฝึกฝนด้วยเหตุนี้หวังตงที่ขี้เกียจตามปกติจึงถูกบังคับให้เริ่มฝึกฝนอย่างขยันขันแข็งเช่นกันส่งผลให้พลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทันทีที่การเรียนของวันนี้สิ้นสุดลงหัวอยู่เฮ้าจะรีบไปที่คณะวิศวกรรมวิญญาณเพื่อศึกษาเครื่องมือวิญญาณกับอาจารย์ฟั่นหยู4 ชั่วโมงที่เขาใช้เวลาที่นั่นทุกคืนสำหรับเขาเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยล้าที่สุดของวันสำหรับเขาวิธีการสอนของฟั่นหยูนั้นเข้มงวดมากและมาตรฐานที่เขายึดถือสำหรับศิษย์คนสุดท้ายของเขานั้นสูงมากจนไม่เป็นสองรองใครแม้แต่ในโรงเรียนสื่อไรเคอร์เมื่อเหอไคโถผ่านด่านแรกที่หัวอยู่เฮ้ากำลังผ่านไปเขาต้องทนทุกข์ทรมานอย่างไม่บอกกล่าวอย่างไรก็ตามฟ่านหยูรู้สึกประหลาดใจกับความจริงที่ว่าหัวอยู่เฮ้าดูเหมือนจะเป็นลูกยางที่เต็มไปด้วยความยืดหยุ่นไม่ว่าฟ่านหยูจะผลักเขาหนักแค่ไหน เขาก็มักจะเด้งกลับ เขาไม่เพียงแต่ทำงานที่ฟ่านหยูมอบหมายให้สำเร็จลุล่วงอย่างดีเยี่ยม แต่เขายังพิถีพิถันจนถึงขั้นไม่มีข้อบกพร่องใดๆ ในงานของเขาเลย บางครั้งฟ่านหยูก็คิดว่าหัวยูเฮาเป็นคนที่รุนแรงเกินไปกับตัวเอง อย่างไรก็ตาม ในท้ายที่สุดหัวยูเฮาก็ยังคงสามารถทำงานทุกอย่างที่เขาได้รับมอบหมายให้อย่างมีมโนธรรม โดยไม่มีข้อร้องเรียนใดๆ แม้ว่าเขาจะเหนื่อยมากจนแทบจะกลับห้องไม่ได้ แต่เขาก็ไม่เคยบ่นเลย มีหลายครั้งที่ฟ่านหยูต้องส่งเขากลับเป็นการส่วนตัว แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่เต็มใจที่จะนอนหลับแบบยาวๆ จากเทคนิคลับของสำนักถังที่เกี่ยวข้องกับอาวุธลับสิ่งแรกที่หัวยูเฮาใช้คือ เทคนิควายุค้อนสะบั้นปั่นป่วน เพื่อใช้ในการตีเหล็ก เทคนิคนี้ยืมแรงที่เกิดจากร่างกายส่วนล่างของเขา เพื่อที่จะขยับค้อนที่เขาถือไว้กับร่างกายส่วนบนของเขาทำให้ทุกๆการโจมตีด้วยค้อนจะเพิ่มพลังอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดพลังงาน แต่ยังสามารถเพิ่มคุณภาพของการตีขึ้นรูปได้อีกด้วย มันเป็นเทคนิคลับที่สำนักถังไม่เคยถ่ายทอดหัวยูเฮาอาศัยสัญชาตญาณของตัวเองในการเรียนรู้ และใช้เทคนิควายุค้อนสะบั้นปั่นป่วน แม้ว่าเขาจะใช้มือหยกลึกลับอย่างต่อเนื่อง แต่แผลก็เริ่มปรากฏบนฝ่ามือของเขา และชั้นของเนื้อก็ถูกขูดออกจากฝ่ามือของเขา ในขณะที่พวกมันก่อตัวเป็นแคลรัส แคลรัสเหล่านั้นถูกขูดออกแล้วสร้างแคลรัสใหม่ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ลดลงแม้แต่วันเดียว และเขาก็ไม่บ่นในทางตรงกันข้าม เขามีความสุขกับการทำงานหนักอย่างขยันขันแข็ง เหมือนคนเหล็กตัวจริง หลังจากผ่านไป 3 เดือนหัวยูเฮาก็สามารถตีค้อนต่อเนื่องกันได้ถึง 18 ครั้ง โดยใช้เทคนิควายุค้อนสะบั้นปั่นป่วน และหลังจากนั้น 5 เดือนก็เพิ่มขึ้นเป็น 36 ครั้งติดต่อกัน ดินแดนที่สูงที่สุดที่สามารถเข้าถึงได้ด้วยเทคนิควายุค้อนสะบั้นปั่นป่วน คือการตีติดต่อกันเพียง 18 ครั้ง แต่เมื่อถึงเวลาที่เขาสามารถตีได้ถึง 36 ครั้งเข้าด้วยกัน เขาก็สามารถผ่านขั้นตอนแรกของการสร้างเครื่องมือวิญญาณไปแล้ว ในคำพูดของฟ่านหยู นักเรียนจะต้องเก่งกว่าอาจารย์ไคโถใช้เวลา 1 ปีเต็มในการผ่านด่านนี้ แต่หัวยูเฮาใช้เวลาเพียง 5 เดือน เป็นที่ยอมรับว่าเทคนิควายุค้อนสะบั้นป่วนป่วนของสำนักถังมีส่วนสำคัญในเรื่องนี้ แต่ความดื้อรั้นที่ไม่เกรงกลัวของหัวยูเฮาเป็นเหตุผลหลัก ในพริบตาฤดูใบไม้ร่วงก็สิ้นสุดลงและฤดูหนาวก็มาถึง และหลังจากนั้นฤดูหนาวก็สิ้นสุดลงและฤดูใบไม้ผลิก็มาถึงณปัจจุบัน 8 เดือนผ่านไปนับตั้งแต่เริ่มการศึกษาของหัวยูเฮาในคณะวิศวกรรมวิญญาณ หัวยูเฮาหวังตงเซลเซลรวมถึงใต้หัวบินและจูลู่ได้จบปีแรกในโรงเรียนซือไหลเคอร์แล้ว หลังจากนี้พวกเขาก็มีเวลาพักร้อน ทุกๆปีโรงเรียนซือไหลเคอร์จะมีวันหยุดยาว1 เดือน โดยธรรมชาติแล้วเดือนนี้ไม่ได้มีไว้ให้นักเรียนพักผ่อนหรือเที่ยวชมรอบๆในทางกลับกัน มันมีจุดประสงค์เพื่อให้พวกเขาทบทวนสิ่งที่เรียนรู้ในช่วง 11 เดือนที่ผ่านมาอย่างสมบูรณ์ และเพื่อให้เขาฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง หลังจากช่วงพัก1 เดือน พวกเขาจะต้องได้รับการทดสอบความก้าวหน้า นักเรียนที่สอบไม่ผ่านจะถูกไล่ออกโดยตรง ด้วยเหตุผลนี้ช่วงวันหยุดจึงเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยล้าและวุ่นวายที่สุดสำหรับนักเรียนส่วนใหญ่ที่ล้นหลามใครจะกล้าไปพักผ่อนอย่างแท้จริงในช่วงเวลาแบบนี้ภายในห้องปฏิบัติของคณะวิศวกรรมวิญญาณห้องที่ 12 ฟ่านหยูและเหอไคโถทั้งคู่ยืนอยู่ข้างๆหัวยูเฮาซึ่งตอนนี้กำลังทำงานอยู่บนโต๊ะโลหะขนาดมหึมาเฝ้าดูเขาอย่างเงียบๆฟ่านหยูประสานมือของเขาไว้ที่ด้านหลังของเขาแต่เขากำลังเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวที่หัวยูเฮาทำอย่างตั้งใจในทางกลับกันเหอไคโถกำหมัดแน่นอย่างเห็นได้ชัดค่อนข้างกังวลปัจจุบันหัวยูเฮานั่งอยู่หน้าโต๊ะโลหะและถือชิ้นส่วนโลหะหกเหลี่ยมที่มีขนาดประมาณลูกบอลนัดอยู่ในมือซ้ายของเขามือขวาของเขาจับมีดเรียวบางซึ่งเขาใช้ในการแกะสลักบนชิ้นส่วนโลหะอย่างระมัดระวังการเคลื่อนไหวของเขาช้ามากแต่มือของเขาก็มั่นคงพอๆกันทุกการเคลื่อนไหวที่เขาทำด้วยมีดของเขาถูกสร้างขึ้นอย่างชัดเจนชิ้นส่วนของโลหะเป็นสีทองอมน้ำเงินและปล่อยกลิ่นอายที่แปลกประหลาดออกไปในขณะที่หัวยูเฮายังคงแกะสลักด้วยมีดของเขาลวดลายที่ซับซ้อนก็ค่อยๆปรากฏขึ้นบนมันรูม่านตาของหัวยูเฮาเปล่งประกายด้วยประกายสีทองอ่อนๆและแม้ว่าเขาจะเพ่งเล็งเป็นเวลานานแต่เขาก็ไม่กระพริบตาสักครั้งเวลาผ่านไปทีละวินาทีแต่ร่างกายของเขายังคงไม่เคลื่อนไหวเหมือนรูปสลักมีเพียงนิ้วมือของเขาที่ควบคุมใบมีดแกะสลักขนาดเล็กเท่านั้นที่ขยับไปตามคำแนะนำของพลังวิญญาณของเขาจังหวะของเขาไม่โอนเอ็นแม้แต่น้อยแสงที่น่าตื่นเต้นค่อยๆเริ่มปรากฏขึ้นในดวงตาของเหอไคโถและแสงแปลกๆก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของฟ่านหยูแม้แต่มือที่เขากำอยู่ของเขาก็ไม่สามารถช่วยให้ผ่อนคลายได้แต่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นหมัดที่แน่นในที่สุดหัวยูเฮาก็ค่อยๆแกะสลักขั้นสุดท้ายหนึ่งครั้งโดยเสร็จสิ้นการแกะสลักขนาดเล็กบนชิ้นส่วนของโลหะหลังจากนั้นเขาก็หยุดในที่สุด แสงสีทองในดวงตาของเขาค่อยๆจางหายไปและร่องรอยของความเหนื่อยล้าก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาอย่างไรก็ตามรอยยิ้มที่สดใสได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นเพื่อมองไปที่ฟ่านหยูและเหอไคโถ อาจารย์พี่ชายข้าประสบความสำเร็จแล้วจากนี้ไปข้าจะเป็นวิศวกรรมวิญญาณชั้นที่ 1.5 ใช่ไหมเหอไคโถมองมาทางเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่าพร้อมกับพูดขึ้นว่ายูเฮาเจ้าประสบความสำเร็จจริงๆแล้วเหรอ หัวยูเฮายกชิ้นส่วนโลหะอย่างระมัดระวังด้วยมือขวาของเขาและร่องรอยของพลังวิญญาณที่อ่อนโยนก็ค่อยๆไหลออกมาในทันใดนั้นชิ้นส่วนโลหะก็ส่องแสงสีฟ้าชัดเจนทำให้รัศมีอ่อนๆที่มีมาแต่เดิมเปลี่ยนเป็นแสงที่คล้ายเสาสูงเพียงฟุตเดียวที่ลอยขึ้นไปในอากาศแสงรัศมีสีฟ้าตรงและแข็งแรงและไม่มีอาการริบหรี่ในทางกลับกันชิ้นส่วนโลหะเองก็ส่องแสงสีฟ้าอย่างทะลุปรุโปร่งดีดีดีมากๆฟ่านหยูกล่าวในที่สุดจากความตื่นเต้นบนใบหน้าของเขา สามารถบอกได้ว่าอารมณ์ของเขาถูกปลุกปั่นอยู่เฮ้าเด็กดีเจ้าไม่ได้เป็นแค่วิศวกรรมวิญญาณขั้นที่ 1.5 การฝึกฝนของเจ้ายังไม่ถึงระดับที่กำหนดแต่นอกเหนือจากนั้นข้าสามารถบอกเจ้าได้ว่าเจ้าได้กลายเป็นวิศวกรรมวิญญาณขั้นที่2ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนแล้วเจ้ามีความสามารถพิเศษที่คนทั่วไปไม่สามารถแม้แต่จะตั้งความหวังได้และเจ้าก็ฝึกฝนอย่างหนักอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ไม่มีความบังเอิญในความสำเร็จของเจ้านี่คือรางวัลของเจ้าสำหรับ8 เดือนของการฝึกฝนหนักที่เจ้าอดทนมา ไคโถส่งเสียงเชียร์จากนั้นก็พุ่งเข้าหาหัวยูเฮาหลังจากคว้าตัวเขาได้เขาก็เหวี่ยงเขาขึ้นไปในอากาศใบหน้าของหัวยูเฮาเต็มไปด้วยความสุขแต่เขาเม้มริมฝีปากแน่นใช่แล้วชิ้นส่วนโลหะขนาดเล็กที่เขาเพิ่งแกะสลักคือแกนกลางของเครื่องมือวิญญาณระดับชั้นที่2เขาได้สร้างรากฐานของการตีเหล็กให้เสร็จสิ้นหลังจากทำงานหนักมา5 เดือนจากนั้นใช้เวลาอีก1 เดือนเพื่อเรียนรู้การปั้นการอบอุณหภูมิและการขัดเงารวมถึงขั้นตอนอื่นๆที่จำเป็นหลังจากนั้นในที่สุดเขาก็เริ่มเรียนรู้วิธีแกะสลักรูปแบบโลหะขึ้นรูปนี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการสร้างเครื่องมือวิญญาณ หากความเร็วในการเรียนรู้ก่อนหน้านี้ของหัวยูเฮาสามารถอธิบายได้อย่างรวดเร็วเหตุผลหลักที่อยู่เบื้องหลังนั้นเป็นเพราะการฝึกฝนหนักและความขยันหมั่นเพียรของเขาอย่างไรก็ตามเขาเริ่มเปิดเผยอัจฉริยะที่แท้จริงของเขาในการสร้างเครื่องมือวิญญาณหลังจากที่เขาเริ่มเรียนรู้และแกะสลักรูปแบบโลหะขึ้นรูปหัวยูเฮาสงบกว่าเพื่อนมากและยังมีข้อได้เปรียบโดยธรรมชาติเมื่อเทียบกับคนอื่นๆนั่นคือดวงเนตรวิญญาณของเขาด้วยการใช้เนตรปีศาจสีม่วงควบคู่ไปกับดวงเนตรวิญญาณของเขาความสามารถในการมองเห็นของเขานั้นมากกว่าคนธรรมดาหลายเท่า บ่อยกว่านั้นนักเรียนหลายคนจะล้มเหลวในขณะที่แกะสลักรูปแบบโลหะขึ้นรูปเนื่องจากข้อผิดพลาดเล็กน้อยที่พวกเขาทำอย่างไรก็ตามสถานการณ์เช่นนี้แทบจะไม่เกิดขึ้นกับหัวยูเฮาการตรวจจับจิตวิญญาณของเขาสามารถสร้างรูปร่างสามมิติที่ชัดเจนของแกนโลหะในใจของเขาด้วยเหตุนี้โดยพื้นฐานแล้วเขาจะไม่มีวันทำผิดไม่ว่าจะต้องตัดลึกแค่ไหนหรือต้องตัดกี่ครั้งก็ตามสิ่งนี้รวมถึงความจริงจังของหัวยูเฮาทำให้เขาใช้เวลาเพียง1 เดือนในการแกะสลักรูปแบบโลหะขึ้นรูปชิ้นแรกของเขาให้เสร็จตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มจดจำมันจากทฤษฎีและนำไปปฏิบัติ กล่าวอีกนัยหนึ่งหัวยูเฮาใช้เวลา7 เดือนในการเป็นวิศวกรรมวิญญาณระดับหนึ่งอย่างเป็นทางการในเวลานั้นฟ่านหยูได้บอกเขาว่าแม้ว่าเขาจะไม่ชัดเจนว่าบันทึกในจักรวรรดิตะวันจันทราคืออะไรแต่หัวยูเฮาเป็นคนที่เร็วที่สุดในการเป็นวิศวกรรมระดับหนึ่งในจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์จักรวรรดิวิญญาณหลิงและจักรวรรดิทิงหลัวเหอไคโถใช้เวลา1 ปี 4 เดือนในการทำสิ่งนี้ถือว่าน่าทึ่งแล้วโดยฟ่านหยูและหัวยูเฮาใช้เวลาเพียงครึ่งเดียวของเขา หัวยูเฮามีสมาธิอย่างมากในการศึกษาและฝึกฝนของเขาในความคิดของฟ่านหยูดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้ความหมายของคำว่าแห้งและหมองแม้ว่าจะเป็นรูปแบบโลหะขึ้นรูปชั้นที่หนึ่งเดียวกันแต่เขาก็แกะสลักหลายร้อยชิ้นลงบนชิ้นส่วนโลหะธรรมดาด้วยความสนุกสนาน หลังจากนั้นอีก1 เดือนหัวอยู่เฮาได้พยายามที่จะแกะสลักรูปแบบโลหะขึ้นรูประดับที่2ลงบนแกนกลางที่แท้จริงและเขาก็ทำสำเร็จเขาทำสำเร็จแล้วแม้ว่าฟ่านหยูจะคาดการไว้แล้วแต่เขาก็อดไม่ได้ที่น้ำตาจะซึมเมื่อเห็นว่าศิษย์ของเขาประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงต่อหน้าเขาอาจารย์ที่แข็งแกร่งหายากแต่นักเรียนที่มีความสามารถก็หายากเหมือนกันถ้าหาไม่ยากนั่นไม่ได้กล่าวถึงศิษย์ที่มีความสามารถซึ่งยินดีที่จะให้ 200% ฟ่านหยูเป็นครูที่โหดเหี้ยมมากแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่สามารถพบข้อผิดพลาดแม้แต่ข้อเดียวของหัวยูเฮา ควรทราบว่าการสร้างรูปแบบโลหะขึ้นรูประดับ2มีความซับซ้อนมากกว่าการสร้างรูปแบบโลหะขึ้นรูประดับ1อย่างน้อย3เท่ายิ่งไปกว่านั้นข้อกำหนดในการใช้พลังวิญญาณนั้นสูงมากความสำเร็จของหัวยูเฮาไม่มีองค์ประกอบของโชคเลยเขาควบคุมทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบหลังจากที่ฟ่านหยูโบกมือให้เหอไคโถในที่สุดเขาก็ปล่อยหัวยูเฮาลงมาฟ่านหยูอดไม่ได้ที่จะรู้สึกภาคภูมิใจเมื่อเห็นลูกศิษย์พอใจ หัวยูเฮาเพิ่งผ่านวันเกิดปีที่12ของเขาและตอนนี้เขาสูงกว่าตอนที่เขาเข้ามาในโรงเรียนใหม่ๆ อาหารอันดับต้นๆที่เขาได้รับจากคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้ทำให้เขามีสารอาหารมากเกินพอเมื่อรวมกับการฝึกฝนการตี5เดือนและระดับกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ของร่างกายของหัวยูเฮาก็แข็งแกร่งขึ้นมากแม้ว่ากล้ามเนื้อของเขาจะไม่เกินจริงเหมือนเหอไขโถแต่เขาก็ยังดูแข็งแรงเส้นที่วาดโดยกล้ามของเขาเห็นได้อย่างชัดแต่เต็มไปด้วยความยืดหยุ่นถ้าเขาถอดเสื้อผ้าเขาจะดูเหมือนเสือดาวตัวเล็กที่พร้อมจะกระโจนเข้าใส่การจ้องมองของเขาสงบลงและแน่วแน่มากขึ้นในขณะที่หลังของเขาก็ตรงตามธรรมชาติเมื่อเขายืนอยู่ที่นั่น ฟ่านหยูกวักมือลูกศิษย์ของเขาทั้งสองและพูดว่าพวกเจ้านั่งลงได้อยู่เฮ้าให้แกนที่สมบูรณ์ของเจ้าให้ข้าดูหน่อยนี่คือเครื่องมือวิญญาณระดับ2เครื่องแรกที่เจ้าสร้างขึ้นดังนั้นข้าจะช่วยเจ้าสร้างเปลือกนอกและชั้นในเป็นของขวัญให้เจ้าขอบคุณอาจารย์หัวยูเฮาไม่ได้ปฏิเสธในขณะที่เขาตอบด้วยรอยยิ้มจากนั้นก็มอบแกนกลางให้ฟ่านหยูฟ่านหยูกล่าวต่อว่าวันหยุดกำลังจะเริ่มขึ้นเจ้าสองคนคิดจะทำอะไรเหอไคโถยิ้มด้วยท่าทางงี่เง่าว่าอาจารย์ข้าเป็นเด็กกำพร้าดังนั้นข้าจะอยู่ในโรงเรียนและฝึกฝนต่อไปน้องชายของข้าพัฒนาเร็วมากข้ารู้สึกว่าจะถูกเขาคุกคามแล้วข้าต้องการเป็นวิศวกรรมวิญญาณขั้นที่4ภายในปีหน้าในความคิดของข้าข้าไม่คิดว่าเขาจะห่างจากข้าได้นานฟ่านหยูยิ้มและพูดว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องถ่อมตัวขนาดนั้นการเดินทางของวิศวกรรมวิญญาณจะยากขึ้นและยากขึ้นเมื่อเจ้าก้าวไปข้างหน้าน้องชายของเจ้ามีพรสวรรค์ระดับมหึมาในด้านการแกะสลักรูปแบบโลหะขึ้นรูปแต่การฝึกฝนของเขายังขาดอยู่หากเขาต้องการแกะสลักรูปแบบโลหะขึ้นรูปที่มีอันดับสูงขึ้นเขาจะต้องเพิ่มอันดับการฝึกฝนของเขาก่อนถ้าเขาไม่ทำเขาจะไม่มีพลังวิญญาณเพียงพอที่จะแกะสลักให้เสร็จอยู่เฮ้านี่เป็นสิ่งที่เจ้าจะต้องทำเจ้าต้องทำงานอย่างหนักเพื่อเพิ่มการฝึกฝนของเจ้าถ้าข้าเข้าใจไม่ผิดพลังวิญญาณของเจ้าน่าจะถึงระดับที่20แล้วข้าจะพาเจ้าไปที่ป่าใหญ่ชิงโต เนื่องจากเจ้าต้องการวงแหวนวิญญาณที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นใช่แล้วการฝึกฝนของหัวยูเฮาได้มาถึงระดับที่20แล้วยิ่งไปกว่านั้นเขามาถึงเมื่อ2เดือนก่อนในช่วง8เดือนที่ผ่านมาเขาได้รับการฝึกฝนอย่างไม่หยุดหย่อนด้วยความช่วยเหลือของพลังเฮ้าตรงอัตราที่พลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นไม่น้อยไปกว่าอัตราปรับปรุงการสร้างเครื่องมือวิญญาณ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ